จังหวัดหนองคายกะคึกคักเช่นกันนะครับผมโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนชาวไทยและก็ชาวลาวและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็ร่วมแห่สักการะและห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำนะครับที่โผล่ บ่พ้นขออภัยครับที่โผล่น้ำบ่ถึงเมตรนะครับก่อนที่สิถูกน้ำท่วมในช่วงวันหยุดยาวนั่นเองนะครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับผมของการทำบุญและการท่องเที่ยวในวันหยุดยาวช่วงเข้าพรรษาที่จังหวัดหนองคายกะคึกคักเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะจุดหนึ่งนั่นก็คือจุดพระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุล่าหนองนะครับชุมชนวัดธาตุในเขตเทศบาลเมืองหนองคายซึ่งเป็นจุดที่มีการลอยอังคารเถ้ากระดูกของหลวงพ่อคูณนะครับและเป็นจุดที่มีคลิปดังนะครับเห็นเงาพญานาคลอย อยู่แถวแถวพระธาตุกลางน้ำเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่คึกคักตลอดมืดมือกันเลยนะฮะเพราะว่ามีพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวลาวพร้อมทั้งชาวต่างชาตินะครับได้เดินทางมานมัสการและห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำแม้ว่าสภาพอากาศสิมีลมพัดแห้งหรือบ่เป็นใจก็ตามแต่นะครับแต่การเซาเรือลงไปสักการะของพระธาตุกลางน้ำอย่างใกล้ชิดนี่ก็คึกคักเป็นพิเศษเช่นกันโดยเฉพาะนะครับผมไฮไลท์ของงานก็คือห่มผ้าให้พระธาตุกลางน้ำและก็มีการปล่อยปลาเพื่อสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อและไหว้พระธาตุล่าหนองน้ำเช่นกันนะครับและในขณะที่ระดับน้ำแม่น้ำโขงนะครับไหลผ่านเมื่อวันที่30กรกฎาคมที่ผ่านมา มีระดับลดลงเล็กน้อยหลังจากนั้นนะครับผมกสิมีระดับเพิ่มขึ้นส่งผลให้พระธาตุกลางน้ำนะครับ โผล่พ้นน้ำโขงมาบ่ถึงเมตรหากระดับน้ำโขงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็คาดว่าอีกบ่กี่มื้อนี่แหละครับผมพระธาตุก็สิถูกน้ำโขงท่วมมิดกันเลยดังนั้นเพื่อกเชิญชวนนะครับผมสำหรับพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้เดินทางไปสักการะและห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำนะครับผมกันอย่างต่อเนื่องและก็คึกคักนะครับผมก่อนที่น้ำโขงสิท่วมเพิ่นมิดจนแนมบ่เห็นนั่นเองครับ
ค่ะ